เดี๋ยวผมจะพามาดู Scholl นะครับ รุ่นที่ขายดีนะครับ มีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ตอบโจทย์ความต้องการทั้งสองแบบนะครับ คนที่ชอบหูหนีบกับคนที่ชอบแบบรองเท้าแบบสวมนะครับ ใส่สบายเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ใส่สบายเหมือนกันทั้งคู่สำหรับ Scholl เนี่ยคือของแท้เนี่ยมันดูไม่ยากเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราอยู่กับ Scholl กล่องใหญ่กล่องนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเป็นอะไรไป ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราอยู่กับ Scholl นะครับ รองเท้า Scholl เป็นรองเท้าที่อยู่คู่คนไทยมานานมากแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู Scholl นะครับ รุ่นที่ขายดีนะครับ ทั้งหมด สาม รุ่น เดี๋ยวเรามาดูว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ นิยมและมาแรงที่สุดนะครับสำหรับตอนนี้ก็คือ Scholl ไซโคลนนะครับ Scholl ไซโคลนนะครับ มีทั้งหมด เก้า สีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีสีอะไรกันบ้าง เริ่มมาจากรุ่นดั้งเดิมก่อนนะครับ ที่มีกันมานานก็จะเป็นรุ่นผ้านะครับ เป็นรุ่นผ้าสีแรกคือสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน พื้นดำนะครับ น้ำเงินพื้นดำ สีที่สองจะเป็น เป็นเหลืองพื้นดำนะครับ เหลืองพื้นดำ ต่อมา ต่อมาจะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าสว่าง ฟ้าสว่างพื้นดำนะครับ ต่อมาเป็น ดำนะครับ พื้นดำคู่นี้ แล้วก็ แดงพื้นแดงนะครับ แดงพื้นแดง แล้วก็ น้ำเงินเหลืองพื้นเหลืองนะครับ น้ำเงินเหลืองพื้นเหลือง ส่วนรุ่นใหม่ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ จะเป็นผ้าเดนิมหรือผ้ายีนนะครับ จะมีทั้งหมด สามสีนะครับ จะมีทั้งหมด สามสี เริ่มจากสีบูยีนนะครับ บูยีนคู่นี้เดินด้ายทองนะครับ บูยีนเดินด้ายทอง แล้วก็จะเป็น ยีนดำนะครับ เดินด้ายขาว ยีนดำเดินด้ายขาว จะต่างกันอยู่ นะครับ จะต่างกับสีดำก็คือสีด้ายนะครับ กับเนื้อผ้า สีด้ายกับเนื้อผ้านะครับ ผ้ายีนจะเดินด้ายขาวนะครับ ส่วนผ้าดำจะเดินด้ายดำ ผ้ายีนเดินด้ายขาว ผ้าดำเดินด้ายดำนะครับ สุดท้ายจะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าเดินด้ายขาว อันนี้ก็จะน่ารักน่ารักนะครับ สีนี้โอเค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องนะครับ เมื่อก่อนกล่องของรุ่นเก่านะครับ จะเป็นสีเหลืองน้ำเงินนะครับ จะเป็นเหลืองน้ำเงิน ปัจจุบันเป็นกล่องกระดาษ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นบาซิเลียนนะครับ รุ่นบาซิเลียนก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีก็คือพื้นนะครับ พื้นเขาจะเหมือนกับไซโคลนนะครับ พื้นจะเหมือนกับไซโคลน แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นหูคีบนะครับ หูคีบสำหรับคนที่ชอบ สไตล์หูคีบ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ สีของเขานะครับก็จะมีทั้งหมด เก้า สีนะครับ เก้า สี เริ่มจากสีล้วนก่อนครับ สีล้วน อันนี้ก็คือม่วง ต่อมาจะเป็นสีออกพาสเทลหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครีมครีมกาแฟนะครับ ครีมครีมกาแฟคู่นี้ แล้วก็สีฟ้านะครับ คู่นี้สีฟ้าน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นต่อมาจะเป็นดำเทาเรียบๆนะครับ ดำเทาเรียบๆ แล้วก็แดงพื้นดำนะครับ แดงพื้นดำ รุ่นนี้นะครับ พื้นเหมือนไซโคลนทุกอย่างนะครับ เป็นพื้นเดียวกับไซโคลนเลย รุ่นนี้พื้นเดียวกับไซโคลนเลยนะครับ เหมือนทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันแค่ ด้านบนนะครับ ที่เป็นหูหนีบกับตีนตุ๊กแกนะครับ ตอบโจทย์ความต้องการทั้งสองแบบนะครับ คนที่ชอบหูหนีบกับคนที่ชอบแบบ สำหรับกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องเหมือนกับไซโคลนนะครับ สีเหมือนกัน ดูได้จากตรงนี้นะครับ เราจะสามารถดูรุ่นได้จากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขนาดกล่องเท่ากันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็จะดูได้จากข้างกล่องนะครับ ข้างกล่องจะแปะสติกเกอร์ไว้ว่า รุ่นอะไรเบอร์อะไรนะครับ ไม่พูดไม่ได้นะครับ สามสิบ ปี รุ่นนี้อมตะนิรันดร์กาลจริงๆ ใส่นุ่มใส่ดีใส่สบายนะครับสำหรับ Scholl ต่อมาครับเราจะมาคุยเรื่องราคานะครับ ราคาสำหรับไซโคลนกับบราซิเลียนนะครับคู่ละพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาท หน้าร้านเราขายอยู่ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ จะส่งฟรีทั่วประเทศ ต่อมานะครับ ต่อมา รุ่นฟิตเนสนะครับฟิตเนสหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับฟิตเนสคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มือหนึ่งพร้อมกล่องนะครับแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็หลายท่านถามเข้ามานะครับสำหรับคู่ละสามร้อยหลายท่านถามเข้ามานะครับสำหรับคู่ละสามร้อยที่ขายอยู่ใน Shopee นะครับสามร้อยที่ขายใน Shopee คืออะไร จะบอกว่ามันจะเป็นเทคนิคอย่างนี้ครับจะบอกว่าตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะครับไม่สามารถขายได้ราคาต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับไม่สามารถขายได้ต่ำกว่าเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับไม่สามารถขายได้ต่ำกว่าเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนอกจากจะมีส่วนลดโค้ดลดคูปองใดๆนะครับอันเนี้ยถึงจะลดได้ต่ำกว่าแต่สามร้อยเป็นไปไม่ได้นะครับสามร้อยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสามร้อยที่คุณเห็นคุณเข้าไปดูก่อนว่ามีรีวิวไหมรีวิวเป็นยังไงถ้าอย่างจำหน่ายไปแล้วร้อยคู่นะครับแต่ว่ารีวิวแค่สอง สามแล้วก็เป็นตัวตนที่ดูคล้ายๆกับสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรีวิวให้ตัวเองคือมันก็จะเป็นรูป pattern ซ้ำๆเดิมๆนะครับเพื่อที่จะเอามารีวิวเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะซื้อของทุกชนิดใน Shopee เนี่ยก็ขอให้ดูรีวิวก่อนว่ารีวิวเป็นในทิศทางไหนไม่ใช่ ห้า ดาวเหมือนกันแคปชั่นเดียวกันรูปคล้ายกันอย่างเงี้ยก็เอะใจไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อของนะครับถ้าไม่ซื้อกับ Mall ก็ขอให้ดูดีๆ ว่าร้านนั้นเชื่อถือได้ไหมนะครับ Scholl เนี่ยเท่าที่ผมขายมาไม่มีปลอมนะครับแต่ว่ามีแต่ซื้อ สามร้อย แต่ได้อย่างอื่นได้ไม่ตรงปกได้รองเท้าอะไรไม่รู้นะครับอันเนี้ยซื้อแพงหน่อยแต่จบแต่ชัวร์อันนี้ดีกว่าครับ ซื้อใน Shopee ถ้าโดนโกงไปแล้วอย่าเพิ่งกดรับสินค้านะครับอย่าเพิ่งกดรับสินค้าก็กดคืนเงินคืนของตอนแกะถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Scholl เนี่ยคือของแท้เนี่ยมันดูไม่ยากเลยครับอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ย หูหนีบนะครับหูหนีบก็คือมันจะมีคำว่า Scholl นะครับเดือนปีที่ผลิตรุ่นไซส์นะครับจะแจ้งอยู่ที่รองเท้า มีทุกรุ่นนะครับมีทุกคู่นะครับมีทุกคู่เดือนปีล็อตไซส์นะครับมีทุกคู่ สำหรับรุ่นฟิตเนสนะครับสำหรับรุ่นฟิตเนสเนี่ยจะเป็นผ้าที่ สกรีนนะครับผ้าสกรีน Scholl นะครับแล้วก็ ล็อตกับปีที่ผลิตจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นแถบสะท้อนแสงนะครับด้านข้างจะเป็นแถบสะท้อนแสง detail งานจะละเอียดพอสมควรนะครับสำหรับรองเท้า Scholl เนี่ยสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับทักเพจก้างปลาวินเทจเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อทักเพจก้างปลาวินเทจเข้ามาได้เลยครับ Facebook ก้างปลาวินเทจหรือก้างปลาวินเทจทุกช่องทางครับสามารถค้นหาก้างปลาวินเทจได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับใครที่พร้อมสั่งซื้อมีสีมีไซส์ครบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย